สวัสดีค่ะพี่น้อง มีน้อยกะ มีข่าวเข้ามาชี้แจงนะคะ หลายๆคนที่ทั่วโลกรับรู้นะคะว่ามีคนน่ะ หมิ่นเกียรติพ่อเฮาแล้วก็ ใส่ร้าย หรือว่ามานั่งด่าพ่อเฮาเนาะ แม่น้อยก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นคนไทยที่อาศัยอยู่ในประเทศสวีเดนนะคะ ด้วยความฮักพ่อ แม่น้อยก็เป็นคนปกติแล้วก็บ่อยากจะจะมีเรื่องกับผู้ใดแต่ ก็อยากจะมาชี้แจงว่า คนไทยในสวีเดน ฮักพ่อฮักในหลวงของเฮา บ่ได้อยู่หยุดนิ่งบ่ได้คิดว่าสิบ่เฮ็ดอิหยังถ้าเมื่อเมื่อมามีคนมาด่าพ่อเฮาแล้วเฮาก็บ่ได้หยุดนิ่งนะคะแต่ว่าเพียงแต่ว่า เฮาสิเฮ็ดอิหยังได้น้อยหรือหลาย ดังนั้น เป็นการรวมตัวกันของคนไทยในจังหวัดแยบแร่นะคะวันจันทร์นะคะในจังหวัดที่แม่น้อยอยู่นะคะวันจันทร์นี้บ่ายสองโมงนะคะ เขาจะเริ่มไปที่สถานีตำรวจ กันนะคะดังนั้นเดี๋ยวแม่น้อย จะรายงานข่าวให้ฟังนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ แม่น้อยก็จะไปเก็บข้อมูลให้นะคะว่าเริ่มต้นที่มาที่ไปเป็นยังไงผู้หญิงคนนี้เขาอยู่ไหนอะไรยังไงประวัติเป็นยังไงเนาะคะแล้วก็ เฮาสิเฮ็ดอิหยังกับเขาได้แน่ ขั้นตอนหรือระบบอิหยังต่างๆนะคะ แม่น้อยมีหัวใจรักพ่อ คงสิบ่เสียอ่าคือคือสิบ่พลาดงานนี้แน่นอนเนาะค่ะก็สิไปร่วมเพื่อพ่อของเฮานะคะเฮาอยู่ดีมีสุขได้เพราะพ่อของเฮาพ่อบ่เคยสอนให้ หรือว่าบังคับให้เฮาฮักพ่อ แต่เฮาฮักพ่อเพราะสิ่งที่พ่อเฮ็ดให้เฮา เพิ่นเฮ็ดให้เฮามากมายหลากหลาย บ่ต้องไปเว้าถึงเลยมันเว้าบ่หมด เว้าอีกสามปีสิบปีมันก็บ่หมดในสิ่งที่พ่อเฮ็ดให้ แล้วพ่อก็บ่เคยบอกให้ลูกฮักพ่อ พ่อมีแต่ให้ แต่ที่ลูกฮักพ่อเพราะฮักในสิ่งที่พ่อให้ลูกดังนั้นเฮาฮักพ่อเฮา เฮาก็สิเฮ็ดเพื่อพ่อเฮาในสิ่งที่เฮาเฮ็ดได้ เดี๋ยวแม่น้อยจะนำข่าวหรือ การรวมตัวหรือ ข้อมูลหรือรายละเอียดที่เกิดขึ้นในประเทศสวีเดนกับคนที่ด่าพ่อในสวีเดนนี่ มันสิเกิดอิหยังเกิดขึ้นและสิเป็นมาจั่งใดเรื่องราวสิไปจั่งใดเริ่มต้นอะไรยังไงขั้นตอนหรือสิ่งที่เราจะสามารถทำอะไรได้ จะนำมาเสนอให้พี่น้องเบิ่งนะคะวันจันทร์ที่วันจันทร์ตรงกับวันที่ยี่สิบสี่นะคะยี่สิบสี่ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเวลา สิบสี่นาฬิกา เราจะเจอกันที่สถานีตำรวจจังหวัดแยบแล่ เฮามีใจดวงเดียวกันเฮาสิไป เพื่อให้กำลังใจพี่น้องเราทุกคน และคาดและหวังว่าพี่น้องเฮาสู่คน สิออกมากันหลายๆ ออกมาทำหน้าที่ ของพ่อ ทำหน้าที่ที่ปกปักรักษาพ่อเฮานะคะ แม่น้อยเชื่อว่าคนไทยของพวกเฮาร่วมกันมีน้ำใจ มีจิตใจดวงเดียวกัน แม่น้อยจะไปให้ได้เพื่อจะไปเอาข้อมูลและรายละเอียดในสิ่งต่างๆที่ทางพี่น้องได้เฮ็ดไปแล้วนะคะ ได้ทำอะไรลงไปบ้าง ดำเนินการเรื่องอะไรบ้าง แล้วสามารถจัดการได้ไหม ข้อข้อกฎหมายมันติดค้างตรงไหน เพื่อจะมาไขข้อข้องใจของพี่น้องคนไทยที่อยู่ประเทศอื่นหรือประเทศไทย ที่อยากจะรู้ว่าในประเทศสวีเดนเนี่ยจะเฮ็ดอีหยังได้บ่ซึ่งตัวแม่น้อยเองก็อยากจะรู้ อยากรู้ด้วยเหตุและผล มันจะทำอะไรได้บ้างมากน้อยแค่ไหนแม่น้อยหวังใจว่าพี่น้องคนไทยที่อยู่ในบริเวณจังหวัดแยบแลเมื่อฮู้ข่าวบ่ายสองอย่าลืมนะคะ ยี่สิบสี่ ตุลา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา สิบสี่นาฬิกาเจอกันที่สถานีตำรวจจังหวัดแยบแลนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะ มีล่ามให้นะคะ มีเจ้าที่มีเจ้าหน้าที่ทางฝ่ายทางคนไทยเฮาให้คำแนะนำนะคะ อันนี้คือได้ข้อมูลมาแล้วนะคะ จากกลุ่มที่กำลังรวมตัวกันอยู่ ดังนั้นจะพยายามไปเก็บเอาข้อมูลมาให้พี่น้องเต็มที่เพื่อไขข้อข้องใจของพี่น้องที่ยังสงสัยหรือคิดว่ามันจะเฮ็ดอีหยังได้จั่งใด เดี๋ยวแม่น้อยจะนำมาบอกเล่าอีกเทื่อนึงนะคะแม่น้อยเป็นคนไทย มีหัวใจ มีเลือดเนื้อเชื้อไข แต่มีจิตใจที่ฮักพ่อคือกัน ขอเฮ็ดหน้าที่ตรงนี้เป็นการเป็นตัวกลางที่จะสื่อสารให้พี่น้องได้รู้ แต่ว่าแม่น้อยบ่ออกมานั่งอัดคลิปด่าตอบต่อกลับไปกลับมาดอกนะคะบ่ต้องคาดหวังว่าแม่น้อยสิมานั่งอัดคลิปด่าแต่เพราะว่าแม่น้อยบ่ไปด่ามันเสียเวลาดอกค่ะ แต่เพียงแม่น้อยสิไปหาข้อมูลมาให้พี่น้อง ให้มันส่วงในใจคือจั่งแม่น้อยนี่แหละแม่น้อยก็บ่ส่วงแม่น้อยอยากรู้ว่ามันเป็นจั่งใดเริ่มต้นเหตุผลไปจั่งใดข้อแก้ไขมันสิไปจั่งใดต่อมันสิเฮ็ดจั่งใดได้แน่นะเดี๋ยวจะนำมาบอกเราแน่นอนแม่น้อยบ่แม่นสลิ่มแม่น้อยเป็นลอดช่อง และเป็นลอดช่องที่ฮึบฮึบฮึบจำไว้เลยว่า แม่ใหญ่น้อยเป็นลอดช่องไม่ใช่สลิ่มอย่างที่พูดเฮาสิฮึบกันนะคะ สู้กันค่ะพี่น้องคนไทยในสวีเดนถ้ายังมีใจฮักพ่อหลวงอยู่ต้องสู้ๆนะคะ รักนะ จุ๊บจุ๊บ